สวัสดีครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของเลือดออกผิดปกติใน สตรีใกล้หมดประจำเดือนนะหรือ ถ้าภาษาอังกฤษเรียก perimenopause คือรอบๆช่วง หมดประจำเดือนพอใกล้ๆหมดประจำเดือนเนี่ยผู้หญิงจะมีเมน เริ่ม เริ่มจะห่างออก นะช่วงใกล้ๆหมดประจำเดือนช่วงแรกจะถี่เข้าเพราะว่าไอ้ตัวเขาเรียกว่า ไข่ไข่มันจะถูกถูก ถูกรีครูทหมายถึงว่าถูกดึงออกมา ก็ทำให้ แล้วไข่มันเจริญไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนกับไข่ใน วัยสาวๆเขาก็จะ หมายถึงว่า กระบวนการมันจะเร็ว เขาก็จะมีเมนถี่เข้าพอถี่เข้าเสร็จไข่มันหมดใช่ไหมฮะ ไข่คนเราก็ พอเริ่มจะหมดเหลือน้อยแล้วก็คุณภาพไม่ดี เมนก็เริ่มห่าง คนนี้ประมาณสองเดือน แล้วก็ มีลูกแล้วนะลูกอายุยี่สิบประมาณยี่สิบ แต่ว่า มี ประกันสังคมที่โรงพยาบาลรัฐบาลที่ระดับดีเลยแหละ ตอนนี้ไปตรวจแล้วก็ได้รับก็เอาใบมายื่นให้ฟังบอกว่าเนี่ย ไปตรวจแล้วก็คุณหมอเนี่ยได้ตัดชิ้นเนื้อในโพรงมดลูกให้ด้วย นะ ก็คือเป็นโพลิป นะเป็นโพลิป ในโพรง endometrial polyp เขาก็ตัดออกมาแล้วส่งชิ้นเนื้อ นะฮะไปแล้วแล้วก็ดีขึ้นแล้วตอนนี้เนี่ย เลือดมันออกแบบ ผิดปกติอะนะกระปิดกระปอย เราก็นึกว่าเป็นเป็นจากปากมดลูกนะถ้าเป็นจากปากมดลูกเราก็กลัวเรื่องของมะเร็งปากมดลูกใช่ไหมฮะ เราก็ พอตรวจปากมดลูกเอ้ยปากมดลูกก็ไม่เป็นนะแต่ว่าเราก็เช็คมะเร็งปากมดลูกไว้ แล้วก็ ส่องเข้าไปดูในโพรงปรากฏว่าเยื่อบุมดลูกเนี่ยหนาประมาณสัก ศูนย์จุดแปด เซนหรือว่าประมาณแปดมิลนะ มันมันขรุขระนิดหน่อยเราก็บอกว่าเราจะ ดูดเอาเซลล์ไปตรวจดีไหม นะเพื่อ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 ดูพยาธิสภาพแต่คนไข้บอกว่า มัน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 มีค่าใช้จ่ายขอไปตรวจที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วกันผมพอดีก็ มีมี consult อยู่ที่นั่น เป็นเป็นบางช่วงบางขณะก็เลยก็เลยว่าเอางี้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าช่วงไหนเราผมไปตรวจก็ก็แวะเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะดูดเอาเซลล์ไปตรวจแล้วก็ จะได้เสียค่าใช้จ่ายน้อยเพราะว่าหรือไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยเพราะว่าเป็นเป็นประกันสังคมที่นั่นนะ ตอนนี้เรามาดูตรงนี้ก็คือระหว่างนี้เนี่ยคนไข้ ขอหยุดเลือดก่อนนะหยุดเลือดเราก็กินเราก็ให้ยาไปเป็นโปรเจสเตอโรน นะฮะ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรให้โปรเจสเตอโรนไปหยุดเลือดนะเจ็ดวัน หลังจากเจ็ดวันก็จะมีเลือดออกมาอีกครั้งหนึ่ง นะพอเลือดออกมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะกินเวลาเท่าไหร่เขาจดไว้ หลังจากนั้นอีกประมาณสักสัปดาห์เราก็ดูอัลตราซาวด์ซ้ำอีกทีมาตรวจภายในดูอัลตราซาวด์ซ้ำอีกทีว่ามี เยื่อบุมดลูกหนามากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดมีโอกาสก็จะต้องดูดเอาเซลล์ ไปตรวจมะเร็ง ไอ้พวกนี้มันเป็นอันที่ไว้ใจไม่ได้ในคนที่ perimenopause หรือว่าคนไข้ที่ เริ่มเข้าสู่วัยทองเนี่ย ไว้ใจอะไรไม่ได้เลย ในประการที่สองคือ ในวัยทองเนี่ย ระยะ ต้นเนี่ยภายในสิบปีแรกของวัยทอง คนไข้ควรได้รับฮอร์โมนได้รับการแนะนำที่ดี นะควรจะออกกำลังกายนะ ปัจจุบันเนี่ยออกกำลังกายถือเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นการรักษาโรค แล้วก็ต้องมีวิตามินดี นะแล้วก็มีแคลเซียมเพราะวิตามินดีจะช่วยดึงแคลเซียมเข้าสู่กระแส เอ้ยเข้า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 ไปดำเนินการซ่อมแซม เวลาเราออกกำลังกายต้องออกกำลังกายแบบ แบบเขาเรียกว่า weight bearing หมายถึงว่ามีการรองรับน้ำหนัก ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายธรรมดา ทั่วๆไปมันก็ทำได้ แต่ถ้ารองรับน้ำหนักได้ยิ่งดี นะ คือต้องมีการรองรับน้ำหนักเพื่อให้มีการ สึกหรอไปบ้างแล้วร่างกายก็นำเอาแคลเซียมเนี่ย มาประกอบกันแล้วช่วงสิบปีแรกเนี่ยเส้นเลือดเรายังยืดหยุ่น เรากินฮอร์โมน ฮอร์โมนสำหรับรักษา ภาวะวัยทองเนี่ยไม่เกิดปัญหา นะถ้าเราไม่เป็นมะเร็ง นะ ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งโดยเฉพาะเต้านมเราต้องเราต้องตรวจ แมมโมแกรมนะหรือในเยื่อบุโพรงมดลูกเราก็ต้อง ขูดดูดูดเอาเซลล์มาตรวจ นะฮะว่าเป็นมะเร็งหรือเปล่า เราจะได้ให้ฮอร์โมนได้นะอย่างไรเนี้ยเขามีเรื่องผิดปกติก็ต้องดูด เอาเซลล์มาตรวจว่าเป็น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 มะเร็งไหมถ้าไม่เป็นสบายมากนะ แล้วถ้าไม่มีปัญหาเรื่องผิดปกติอะไรเรื่อยๆเราก็ มีวิธีการปัจจุบันเยอะเราก็ส่องกล้องเข้าไปแล้วก็ ใช้ไฟฟ้าจี้ เหมือนรถไถอะ จี้จี้จี้ทั้งโพรงมดลูกเลยได้นะก็ทำลายเซลล์ปกติเซลล์ปกตินะ ที่เป็นเยื่อบุมดลูกบางๆที่เหลือไว้ได้แล้วเราก็เริ่มรับฮอร์โมน ไปนะ วันก่อนก็เจอคนไข้นะ คือในช่วงอายุสิบปีแรกหลังหมดประจำเดือนเนี่ยคนนี้ ห้าสิบสอง กำลังจะหมดประจำเดือนเนี่ย ก็เรียกว่า ให้ฮอร์โมนได้ แต่เป็นฮอร์โมนไม่ใช่ยาคุมนะ บางคนคิดว่าจะกินยาคุม ยาคุมนี่มีมีฤทธิ์ที่ตัวร้ายตัวเอทินิลเอสตราไดออลซึ่งมันมีฤทธิ์ห้าเท่าในในใน ในกระแสเลือด แล้วก็มันเปลี่ยนเป็นตัว ตัว อี ทู E เปลี่ยนเป็น อี วัน หรือว่าเป็นเอสโตรเจนชนิดที่มัน มีผลทางด้านมะเร็ง ห้าเท่าเหมือนกัน เพราะฉะนั้น การที่เราเข้าสู่วัยทองน่าจะปรึกษากับคุณหมอที่เขามีความรู้เรื่อง วัยทองสักนิดหนึ่งก็ดี เพื่อที่จะรับฮอร์โมน รับ แคลเซียม แคลเซียมที่ซื้อเองได้ วิตามินดี นะแล้วเราก็ออกกำลังกาย นะฮะ แบบรองรับน้ำหนักอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง วิ่งจ็อกกิ้งเนี่ยดีที่สุด หรือว่าอย่างน้อยก็เดิน เดินก็ต้องเดินชั่วโมงหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ ตรวจเต้านมตรวจตรวจดูอัลตราซาวด์ผ่านทางช่องคลอดเพื่อดูเยื่อบุโพรงมดลูก เราก็จะได้ประโยชน์ จากการที่เราเข้าสู่ สู่วัยทองนะฮะเราก็จะไม่แก่เร็ว นะฮะผมไม่ร่วงเนื้อไม่เหี่ยวย่น นะฮะก็ เพศสัมพันธ์ก็ดี ถ้าเรา ได้รับการดูแลที่ดีจากฮอร์โมนอะไรเงี้ย เราก็จะไม่เหมือนกับว่า หยุดไปเลย เพราะว่า คือ มันจะเกิดเกิดความแห้งกับการ บางของช่องคลอดใช่ไหมคนไข้ก็จะมีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ เจ็บมาก นะทุกข์ทรมาน นะครับ แต่ถ้าเกิดเราได้รับการแนะนำที่ดี แล้วก็ ผู้ที่มีความรู้ระดับหนึ่ง ในเรื่องวัยทองก็จะได้มีประโยชน์